ค่ะกราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกๆคนเนาะค่ะเนาะค่ะกามาพบพ้อกันอีกแล้วค่ะ กับทางช่องพิมพาโชค ตอนนี้แอดอยู่กับพ่อแก่นเนาะค่ะ หรือว่าเซียนแก่นเนาะค่ะเนาะพองวดของ ที่แล้วเนาะค่ะเลขของพ่อเขาตรงๆเลยค่ะ18เนาะค่ะบ่ต้องกลับเลยเนาะค่ะเนาะค่ะงวดนี้ก็มาตามต่ออีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะว่าแนวทางของพ่อแก่นหรือสูตรคำนวณของพ่อแก่นนี่เนาะค่ะ จะให้มาเป็นตัวใดค่ะพี่น้องค่ะก็รับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยเนาะค่ะเนาะ
สวัสดีครับพ่อแก่น
สวัสดีครับโปรแกรม
ครับ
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 สวัสดีครับ
อ๋อเป็นจะได้งวดวันหนึ่ง18บ่ต้องกลับเฮาว่าคักแน่เถอะ
อ่า
18ไม่ต้องกลับโซ่ DNA นะโซ่หลักฐานจังหน่อย
อ่า อ่า18บ่ต้องกลับเลยว่าซั่น
18บ่ต้องกลับเด้อพ่อพี่น้องเด้อ
เออคิดแต่ว่าวงให้บ่ถือซื่อๆเออ
วงไห้บ่ถือแต่ว่ามันก็เลขบ่หลายเนาะมันมีเลขหาหางนึงก็น่าสนใจ
เออเรียกบ่หลายตัวแม่นแม่นมีหาหางหนึงเด้
จับทางที่คือ8นี่โอเคแล้วนะ
แม่นแม่น
เนาะ
คือความว่าได้เป็นหลักหน่วยแล้วก็คือเจ้าตัวเขาประกอบมันก็มีจังซี่
แม่น
อืมเพราะแต่ว่าจับทางมันถือแล้วก็ คิดว่า มันคงจะมีโอกาสได้
ครับผม
เออถ้าหากจับทางถือแล้ว
ครับ
ขอแต่ว่าบ่พลาดหลักของมัน
บ่พลาดหลักของมันตีซึ่งงวด
อืม
วันที่16นี่ก็เฮ็ดไว้แล้วบ่พอ
เออเฮ็ดไว้แล้วเฮ็ดไว้แล้วเออ
เฮ็ดไว้แล้วเนาะ อย่าลืมเบอร์โทรให้ FC นำเลยเด้อถ้าเจอ
อ๋อ
FC เพิ่น
อ๋อแม่น
อยากให้ค่าประกงปากกาจังซี่นะ
แม่นอยู่เออ
ค่าหมึก ปากกาค่าหมึกหยังจังซี่นะถ้าเจอผู้มีโชคมีชัยนำเฮา
เออเออ แม่นแม่นแม่นก็ดีดีเนาะ
ครับผม
เออหาเที่ยเพิ่นมีบุญวาสนาพาเพิ่น เออถือ หาเพิ่นอยากมีน้ำใจ
ครับผม
เออซอย
อาเจียเพิ่น
เออ
โทรมากะให้โทรหาพ่อแก่นโลดจังซี่นะความหมายจังโทรมาหาผมนี่ก็สิได้มาขอเบอร์นำผม
อืมอืมแม่น แม่น เออ
ขอเบอร์พ่อแก่นคือเก่า
แม่น
ให้เพิ่นโทรตรงกับพ่อแก่นโลด
เออเออ
กะเทียลางเทียว่าพ่อแก่นมักตัวใดฝันจังไดจังซี่เขาเจ้าจะโทรถามสินะพ่อ
อืม แม่นแม่น
ก็ให้ชัดเจนโลดจังซี่นะ
โอ้ว่าหันฝันว่าแปดนี่ยังคักเด้ไม่มั่นใจว่าแปดแม่นแม่นไม่มั่นใจว่าแปดนี่100%เลยล่ะเอองวดมือสิออกเด้นี่
งวดบางนึงนี่ มาเที่ยละวันต่อไป
แม่นแม่นมาแท้แต่ว่าผิดแต่ว่ากาวงไปมันวงไปก่อนและเด้เดี๋ยวนี้
ครับ
เออมันเลยบ่ได้วงรอบสุดท้ายก็เลยว่าเออเอาบ่เป็นหยังก็มีอยู่นะหั่นอยู่ก็ว่าสิอืม
<laughs> เพราะว่าเป็นหยังก็มีอยู่ในหันละ กะ
อืม
ความหมาย
มั่นใจว่าแปดยังคักแล้ว
ครับ เปลี่ยนชั้น
เออเออ
เอากระดาษเขียนตัวมันเนาะ
เออ
เอากระดาษให้พ่อแก่นเขียนโลดตัว
แต่ว่า สี่นี่คิดว่าบ่มาอยู่แล้วล่ะเออหลักสี่นี่บ่เข้าอยู่แล้วงวดนี้ก็บ่มีงวดนี้ก็บ่
จะว่าผมเบิ่งแล้วโอ้หลักสี่นี่ผมก็ว่าโอ้บ่น่าสิมา
หลักสี่บ่มี บ่น่ามาก็มั่นใจตัวพี่ละมั่นใจ
ก็เลยมาเน้นทั้งปีละทั้ง 18หลายค่ายหลายหยังเขาเจ้าก็ตัดสี่ออกเนาะ
อืม อืมแม่น เออเออนั่นแหละเขาเจ้าก็ว่าสี่มันบ่มา
ครับ
มาบ่ได้เออก็บ่เป็นหยัง
ครับ
สี่บ่มาก็บ่เอาเอาแปดเพราะว่าแปดมั่นใจที่สุดว่าเป็นหลักหน่วย
ครับเอาเขียนโลดเด้อพอเด้อบัดนี้เด้อเอา
อ๋อ
จัดการเดี๋ยวบัดนี้ เดี๋ยวนี่ลงนี่กันจักหน่อยสักก่อนนะ เอาพอเอาเขียนหมดเอา ได้แล้วบัด
งวดประจำวันที่16เมษายนเนาะ
ครับ 16
วันที่16
งวดวันที่16เมษายนนี่แหละ
เมษายน เมษายน16เมษายน2565
ครับ
วันที่16เมษายน2565เอาให้3ตัวไปเป็นบนไว้ก่อนเนาะ
ครับผม
3ตัว3ตัว
มีฮอด3ตัวบางงวดนี่
แม่นให้3ตัวก่อน
ปาดโตมันธรรมดาตรงวัน
3ตัว
ครับผม
แต่ซับอยู่ในนี่แหละ
ซับไปซับมาอยู่นี่ติ
3 แม่น3ตัวซับอยู่ในนี่ แล้ว งวดนี้ได้5เป็นหลักสิบเด้อ
วันนี้ได้หาเป็นหลักสิบ
5เป็นหลักสิบ5เจ้าใดสิมาเข้ากันหรือบ่เข้าก็แต่ของไผของมัน
สูตรไฟสูตรมันเนาะ
สูตรไผสูตรมัน5เป็นหลักสิบ
บ่ได้เลียนแบบไผมาพ่อ
บ่เรียนของไผ บ่ได้เรียนของไผเอาของตัวเอง
แต่ว่าก็ถือว่าบ่ธรรมดาเด้แต่เขาต่อกันมาหลุดก็บ่หลุดเกินงวด
แม่นนะ
งวดนี้ละงวดหลุดงวดนึงวันต่อไปยังหลุดหลายนะ
ครับ
ก็เข้าโค้งมาให้เขา
นะมานี่ ได้หลักหน่วยคือ2เด้อ
จังซั่น แต่ว่า FC หลายคนโทรมาโอ้ยตามพ่อแก่นนี่แน่ผลว่า
2 2ได้2 2ได้2หลักหน่วยคือ2แล้ว ถ้าเพิ่นมาด้วยกันเพิ่นก็จะมาหา2เม็ดเดียวคือจังที่เฮ็ดไว้เนาะ
ครับ
นี่มันจะไปจังซี่
กันมาน้ำกันก็คือจับคู่ชนเลยก็คือ 52
จับคู่ส้นคือหา2วงกลมให้เลยนี่คือเป็นตัวเด่น
ครับ
นี่คือเป็นตัวเด่น
เด่น 5กับ2
แม่น วิ่ง2เป็นหลักหน่วย
ก็จับคู่ชนก็คือ52
แล้วบัดนี้ถ้าเพิ่นบ่มานำกันถ้าเพิ่นบ่มาคู่กันนี่ก็คือเพิ่นจะจับคู่เป็นตัวอื่นก็คือ58
58
57
57
แล้วก็53
ครับ
บ่56นะ56ก่อน
56
56 53
53นะ
แล้วก็51 โอ้50
แล้ว ก็50
50
นะ เบิ่งตามนี้เด้อ FC เด้อ
แล้วก็เบิ่งตัวนี้เด้อ เบิ่งตามนี้เด้อถ้าจะไปลอง ถ้าจะลองดูตามนี้ แล้ว ตัวนี้ก็ต้องมา82 72 62
อืม
32แล้วก็02
02นั่น
นี่มันจะมาของเพิ่นจังซี่
มันมาจังซี่
มาจังซี่ แล้วในขณะนี้คือช่วงต้นงวดอยู่เนาะ
ครับ
ช่วงต้นงวดอยู่นี่ ว่าชอบตัวใดก็คือเป็นชอบตัวเก่งหั่นละตัวที่เก่งออกมา แต่มันบ่มานำกันดอก
ครับผม
บ่มานำกัน ถ้ามานำกันจะเป็น52เม็ดเดียวเลย
ครับผม เคยเปลี่ยนบ่ เคยเปลี่ยนในมานำกันบ่
มานำกันมันเคยมาแต่ 25
โอ้
คันได้ 5 กับ 2นี่ มันสิมา 25
มา 25 52 บ่มา
แม่น
โอ้ กลับทันที
มันจะกลับทันที มันมานำกันแต่มันสิมากลับคือเป็นตัวนี้
โอ้ นี่บ่สาเหตุที่มี 952 แล้ว 9 เอามาแต่ไสพ่อ
เก้านี่เอาไว้เป็นหลักร้อย
เก้าไว้เป็นหลักร้อย มาแต่ไส โอ้
มัน
ก็เลย
สั่น
เมี้ยนไว้ว่า 925 เนาะ
แม่นแม่น งวดนั้นก็ได้ งวดนั้นได้ 5 กับ 2
ครับ
ก็บอกว่าเด่น 5 เด่น 2 มันมาออก 925 บน โอ้ งวดนั้นนะ แต่งวดตะกี้นะ
ครับ
มันเคยมาเลยว่า เอ้ย มันมาแล้วมันมาเอา มันมาคู่
มันมีโอกาสมาอีกนี่นี่ติ
แม่น คันได้จังซี่มันมีโอกาสมา แต่ว่าถ้าหากว่ามันบ่มานี่ งวดนี้ มั่นใจตัวใดเนี่ย
ครับ
ในระยะนี้เนาะ
ครับ
ในระยะนี้จะมั่นใจ มันจะมี 57 คือช่วงระยะนี้คือบ่ทันฝัน
ครับ
ความมักในงวดนี้ 57 แล้วก็ 50
ครับผม อันนี้คือ
คือความมั่นใจในช่วงนี้
ความมั่นใจในช่วงนี้
แม่น
เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปมา อาจสิมีฝันมาประกอบหรือจังได ในกรณีที่มั่นใจตัวใดสิเน้นย้ำอีกทีหนึงเนาะ
นั่นล่ะ
เสียไปเสี่ยงอีกแม่นบ่พ่อ
มันต้องเฮ็ดแล้วจังซี่ เฮาก็ต้องมีโอกาสหนึ่งเสี่ยง
ครับ
เสี่ยงซะก่อน ยามเบิ่งซะก่อนว่า
ครับ
มันสิเป็นได แล้วบัดนี้ ตัวนี้มักตัวใด มัก 72
72
มัก 72 มัก 72 ข้างนี้ มัก 72 แล้วก็ 82
ครับ
มักสองตัว ด้านนี้
ด้านนี้ติ
แม่น
มัก 72 กับ 82
แม่น มัก 72
เป็นตัวเน้น
82 เป็นตัวเน้น ด้านนี้ก็คือ 50 กับ 57
ครับ
คือช่วงในระยะนี้มันก็ยังต้นงวดเนาะ
ครับผม
เนี่ยก็คืองวดที่เฮ็ดไว้ให้ละมันต้นงวดละ ก็เลยบอกว่า ถ้าหากว่าไปปลายมาจะรอเบิ่งความฝันเติมอีก
ครับผม
มันจะเป็นจังไดนะ
โอ้ แต่ว่าคันได้ฝันนี่คักอยู่ที่พ่อแก่น
แม่น แม่น คันได้ฝันนี่ ว่ามัน
คันได้ฝันนี่ จังงวดวังหนึ่งนี่แหล้วฝันย้ำ 8 น่ะเนาะ
แม่น
ฝันย้ำ 8 นี่ว่ามัน 8 มาครับ แต่ว่าแต่นี่มานี่ก็ยังบ่ฝันหยัง
บ่ฝัน ยังบ่ฝัน
ครับ
พ่อมักฝั่งใดเป็นบนเป็นล่าง
ตัวนี้นี่ นี่เป็นล่าง
ทั้งนี้เป็นล่าง ทั้งสองเป็นล่างเนาะ
จะได้บอกให้ว่าเป็นล่างเด้อ ด้านนี้นะ
ครับ แต่ว่าก็บ่ตายตัวดอก
ว่าก็บ่ตายตัว มันก็ของบ่มีฮากคือว่า
ครับ
ครับ ครับ
ฮะ ไผ
ครับ
มันคือว่าหันก็ว่าเป็นล่างเด้
ครับ
แต่กลับมาเป็นบนนี่มันก็เอาแน่บ่ได้เนาะมันก็ของ
เอาแน่บ่ได้
แต่ว่าเฮาก็เฮ็ดไว้ตามสูตรเฮาเคยว่ามันเคยเป็นล่าง
ครับ
มันส่วนมากมันสิเป็นล่างหลายกว่าบนโดนๆมันสิร้อนขึ้นเทื่อนึงขึ้นไปบน
มาเป็นบนที่
มันมาเป็นบน
แต่งวดสิมาก็คิดว่าสิเข้าอีกอยู่นี่เลขถึกตาอยู่ดิพ่อ
ว่ามีตัวถืออยู่บ่
มีตัวถึกตาแล้ว
เอาแนมไว้ว่ามักตัวใดชอบตัวใดคือว่าหั่น FC ขอนแก่นโทรมาช่วงสุดท้ายพอดี
ครับ
ครับ
ก็เลยบอกว่าพ่อมั่นใจตัวใดอยู่ในนี่ก็บอกไปแค่หาตรงนี้บ่ได้บอกสี่หลักสี่บอกเลยเด้
ครับผม ครับ
เอาแค่ว่า18 38 58
ครับผม
68 78เท่านี้
ครับ
แล้วบัดเลยว่าพ่อมั่นใจตัวใดท่านมั่นใจ38แล้วบัดกับ58แต่เก่าตาเคยมั่นใจแต่ว่าฝันนี่ว่า8จังล่ะว่าซั่นแล้ว18ดีบ่วงบอกว่าซั่นเอาคันมักมันทื่นเลยก็เลยว่าซี่นะ FC ขอนแก่นโทรมาเนาะแต่ว่าเขาจะบ่มาหรอกเขาจะโทรมาเอา
ครับ
ถ้าเฮามัก18เน้นเล่นเลยก็เลยว่าเพราะมันมีอยู่หันอยู่แล้วก็เลยบอกว่าสินะ
ครับผมครับ
เพราะว่าคิดว่า8มันยังอยู่แล้วคันมัก18มันเข้ากันพอดี
ครับผม
นำเลยก็เลยบอกอยู่แต่ก็บ่เห็นโทรมาส่วนมากสิโทรมา
เดี๋ยวเพิ่นสิโทรมาดอกเดี๋ยวขออนุญาตลงเบอร์โทรให้เพิ่นอยู่ดอกคลิปนี่
บ่เอา
อ่า
เอาโทรเนาะ
ห้วยวักหนึงนี่ห้วยกระดึก28แล้วมัก28เนาะ
ว่ามัก
มาเกิดว่าเลขพ่อแก่นมันสิมาอยู่ว่า18ว่าซั่นเนาะก็เลยมากัน18ไว้เก็บบ่ได้ทุนคืน
ว่า
ครับ อันนี้ก็ให้ค่าประกงปากกาพ่อแก่นยังไงยังกัน
5 6 7 2 7
ครับ
8 5นี่คือเบอร์โทร
ครับพ่อแก่น
เออ
ครับพ่อแก่นหมดครับฮะโอเคอันนี้เด้อพ่อเด้ออันนี้เก็บบ่ได้ก็เก็บบ่ได้ทุนครับผม อันนี้ซอย
สาธุให้กำ
ซอยค่าปากกงปากกา
ให้ร่ำรวยมั่งมีต่อไปคิดสิ่งใดใดได้สิ่งนั้นสมดังปรารถนา
ครับ
หาเงินก็ให้ได้เงินหาทองก็ให้ได้ทอง ไปไสมาไสก็อย่าให้มีแนวสิ่งชั่วร้ายเข้ามากวมกันให้หนีไกลๆให้มีแต่ความสุขความหมานความร่ำความรวยมั่งมีเงินทอง เงินไหลกองทองไหลมาสู่กระเป๋าเสียกระเป๋าป่าอย่าได้ขาด ให้เป็นดังน้ำตกตาทางให้ไหลเขอดกสู่ทาง สาธุเด้อขอเขียนเวียนให้ไก่ให้ออกนี้จากร่างกาย FC เด้อยูทูบทุกท่าน ให้หนีตั้งแต่มือนี้หนีมือละทอหัวแม่มือหนีมืออื่นมือฮื้อหนีมือละทอนิ้วก้อยคันหนีมือเล็กมือน้อย หายจ่อยแม่นบ่มีสาธุ
สาธุ
ค่ะพี่น้องคะ นี่ก็เป็นแนวทางจากพ่อแก่นหรือพ่อเซียนแก่นเนาะค่ะเนาะ พ่อเพิ่นก็เน้นๆให้นะคะ คือ 57 กับ 50 เนาะค่ะ ค่ะ หลักสองกับ 82 กับ 72 เนาะค่ะพี่น้องคะ ก็เอาไปพิจารณาค่ะ แคปหน้าจอไว้พิจารณาเนาะค่ะเนาะ ก็มักกะจัดนะคะ บ่มักกะปล่อยผ่านได้เลยเนาะค่ะ ก็อย่าลืมว่าเลขทุกโตนะคะพี่น้อง มีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดเนาะค่ะเนาะ ค่ะ มักกะจัด บ่มักกะปล่อยผ่านได้เลยเนาะค่ะเนาะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำเนาะค่ะ เพราะว่าทางช่องนะคะ เสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นค่ะพี่น้องคะ ก็วิเคราะห์เบิ่งดีๆก่อนการลงทุนเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงเนาะค่ะ ค่ะ สำหรับ FC ท่านไหนเข้ามาชมแล้วมักหรือว่าชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะ กดติดตาม ที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ค่ะ จะได้บ่พลาดแนวทางเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้ก่อน พ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องคะ สวัสดีค่ะ